สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับ ผมมามอบรถให้กับลูกค้านะครับ ที่อยู่อุตสาหกรรมบางบางปูนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ตรวจสอบรถอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าลูกค้าได้รถไปแล้วอ่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้ตัว G นะครับตอนนี้ล็อกล็อกนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะนั่งเข้าไปด้วยเกินอ่ะโอเคไปดูด้านนอกนะครับ ผมก็สอนอยู่ข้างในนะครับ เราก็จอดรถใส่แดดเลยเอาฝากระโปรงมาเดี๋ยวผมลืมบอกเอาฝากระโปรงตรงนี้ก้มลงเบิ้งใช่ อันนั้นฝาถังน้ำมัน สีดำๆฝาถังน้ำมัน
อ๋อตัวนี้ฝาถัง
อ่ะเปิดเปิดเลยงัดงัดงัดรถเปิดไปทาโอเค ตัวแก้วนี่ผลักกระไฟเก็บ
ตัวไหน
ซุกเข้าไปเลยตัวบนนี่บนบนเขาซุกเข้าไปเออในเก็บเก็บแก้วเวลานั้นเขาก็ดึงออกมาได้
ครับ
มีพ่นเปลี่ยนซีนฝาข้อเบ้าไห้พวกนี้แบกถ้ามันมีห้อยสูงห้อยซึมพี่กับไปลองเช็คดึงอีกรอบนึง
ครับ
อ่าแต่รถคันนี้มันได้หน้าตาเดิมกันร้อนนี่อันนี้พันกว่าบาทผมก็ซื้อให้
แม่นอยู่เห็นว่าแผ่นตัวนี้ซื้อใช่ไหม
มันบ่มี ครับคันนี้ก็บ่ได้ซื้อ
<laughs>
เฮ็ดให้หลายอยู่ให้หลายอย่างอยู่ก็บ่ค่อยมีมันบ่มีปัญหาดอกครับพี่เบิ่งน้ำมันกับน้ำน้ำมันเครื่องเอาดึงสายวัดเบิ่งอันนี้วิ่งห้าร้อยโลนะครับควันไม่มีเลยนะครับ
ครับ ครับ ไม่มีไอเลยนะ
เออบ่มีครับห้าร้อยโลถือว่าเครื่องใช้ได้คุ้มนะครับ เป็นไงพี่
ครับ
เดี๋ยวเราติดเครื่องติดน้ำอันนั้นก่อนมาทางพี่เอาไม่ต้องปรับเยอะพี่ภูมิเออเอากุญแจออกมาเลยพี่นะครับลูกค้าผมก็พาตรวจสอบดูตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เราจะตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะมาคุยลูกค้า
ไม่ได้ดูรถครับ
พอใจไหมครับพี่
ก็ดูผ่าน YouTube
YouTube อย่างเดียว
ครับน่าจะดูอยู่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับแล้วก็เล้ย
โอ เดือนสองเดือน
ส่งส่งบัตร
ครับ
ให้ตรวจสอบดูแล้วก็ไป
เครดิต
คุยกันแล้วก็เช็คเครดิตคุยกันแล้วก็ว่าราคาไหนราคาไหน
ครับผม
ครับ
ก็ตรงไปตามเงื่อนไขเดี๋ยวธนาคารเขาจะมีใบจ่ายงวดมาให้พี่พี่ก็ค่อยโอนจ่ายมีแอปอะไรนี่แหละโอนจ่ายเสร็จแล้วก็ค่อยจ่าย
ครับ ผมบอกว่าถ้าอยากได้รถร้านเนี้ยออกง่ายออกสบายเนี่ย
ครับผม ครับ
มีร้านนี้ร้านเดียว
โอ้ยขอบคุณมากครับผมหจก
ครับ เพราะว่าอย่าท้าถ้าใครอยากจะได้รถร้านนี้
ครับ
เต็นท์นี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับไม่ได้อะไรตามที่ผมผมดูรถแล้วก็ผม
ครับผมไม่ได้เตรียมกันเลย
โทรหาไอ้พี่อีกคนหนึ่งเนาะ
นิพนธ์ครับผมน้องชายครับ
คุณนิพนธ์นะครับ นั่นแหละก็เลย โทรกันคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ โอนเงินมัดจำไปเลย
ครับผม
ทะเบียนคันนี้ทะเบียนเก่าออกไปแล้ว
<laughs> งวดนี้
งวดงวดเมื่อกี้ออกไปแล้ว
อ่า แล้วงวดนี้มันจะออกไหมนี่
ผม
<laughs> เราพวมทายหน่อย นะครับวันนี้เรามาส่งวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับลูกค้าอ่า แต่ผมซื้อไว้ละสามหกแปด
<laughs> แต่แต่
เฮ้ยสามแปดหก
ผมไม่มีเออผมซื้อ แปดหนึ่งหกไม่มี
อ่า
อ่า
ก็รอลุ้นกันไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ชายนะครับที่อุดหนุนแล้วก็มาซื้อรถกับทางเราผมจะดูแลให้ดีนะลูกค้ารับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนหรือเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นกิโล
ครับ
หรือสามเดือนอันใดอันหนึ่งถึงก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาได้สอบถามลองดูว่า ใช้งานยังไงมีอะไรติดขัดพวกผมแนะนำให้ได้หมด นะไม่ ไม่ หมายถึงว่าถ้าเลยประกันไปแล้วก็โทรคุยได้ถามได้เหมือนกันนะครับปรึกษาได้ครับ
โทรคุยกันปรึกษากันได้ ครับ
มันจะไม่ได้เสียเงินเยอะนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ชายมากครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม